แฟนคลับค่ะแห่ยินดีกันอย่างเนืองแน่นเลยนะคะเพราะว่าคนสนิทของคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยออกมาอัปเดตความคืบหน้าผ่านทาง Facebook ของบุ๋มค่ะว่าตอนนี้เนี่ยลูกของคุณบุ๋มนะออกมาลืมตาดูโลกแล้วค่ะโดยถือเลขดีเป็นเลขเบิ้ลอย่าง 22/11/22 ค่ะเวลามงคลก็คือ 11:11 น.นะคะเป็นการผ่าคลอดค่ะพร้อมกันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าทางคนสนิทเนี่ยเขาก็ออกมาอัปเดตบอกว่าอยากจะขอเวลาให้คุณบุ๋มเนี่ยได้พักผ่อนร่างกายสักหน่อยแล้วก็จะมาอัปเดตน้องให้ได้ชมกันแต่งานนี้เนี่ยไม่ทราบเหมือนกันว่าคุณบุ๋มจะสะดวกใจที่จะเปิดหน้าหรือเปล่าขอให้อดใจรอกันอีกสักนิดนึงกระทั่งเมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาค่ะของเมื่อวานนี้นะคะคุณบุ๋มแล้วก็สามีเนี่ยออกมาลงรูปครอบครัวครั้งแรกหลังจากที่คลอดเสร็จแล้วก็เปิดเผยชื่อลูกชายด้วยนะคะโดยมีการระบุข้อความผ่านทาง Instagram ด้วยค่ะว่าน้องอนันต์อนันทวันชื่อเล่นก็คืออเล็กเกิดวันที่ 22/11/2022 นะคะเวลา 11:11 น.น้ำหนักก็คือ 2.966 ค่ะความยาวอยู่ที่ 50 เซนติเมตรออกมาแข็งแรงมากร้องเสียงดังมากความรู้สึกแรกหลังจากที่ได้ยินเสียงเขาเนี่ยร้องไห้เลยค่ะแล้วก็ถามคุณพ่อว่าน้องครบ 32 ไหมผิวเหมือนพ่อหรือว่าเหมือนแม่ครอบครัวของบุ๋มขอขอบคุณโรงพยาบาลปิยเวชที่ดูแลกันอย่างดีมากๆเลยค่ะซึ่งต้องบอกว่าการคลอดในครั้งนี้นะผู้ชมคะบุ๋มปนัดดาเนี่ยเขาได้มีการทำการผ่าคลอดที่โรงพยาบาลปิยเวชใช่ไหมคะซึ่งทีนี้เลยค่ะจากเพจปิยเวช Hospital เนี่ยได้มีการสรุปราคาแพ็กเกจค่าคลอดเอาไว้นะคะว่าถ้าหาก เลือกใช้การผ่าคลอดเนี่ยค่าบริการจะอยู่ที่ 65,000 บาทวงเล็บจำนวนวันนอนก็คือ 4 วัน 3 คืนนะคะซึ่งการพักฟื้นเนี่ยจะเป็นห้องแบบ standard ค่ะราคาอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็น 8 สัปดาห์ถึงหลังคลอดเนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ 18,900 บาทแล้วก็ 28 สัปดาห์ไปจนถึงคลอดเนี่ยราคา 14,500 บาทค่ะถือว่าราคาห้องเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับแม่บุ๋มปนัดดาด้วยจริงๆค่ะ